ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
นั่งนั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่นั่งนี่นั่งตรงกลางเลย โอ้เออเป็นยังไงจะถามเรื่อง
ยุ่ง
ว่าไงยุ่งเลยเฮ้ยไม่สนใจหรอกแต่ว่าอยากรู้เท่านั้นเองยังเออเดี๋ยว เออ ภาพยังไงเราไปเปิดดูแล้วว่าไงเอา
ดูแล้วฮะดูแล้วฮะ
เออมีรูปเขาไหม
มันไม่ติดเข้ามันเฉียงไป แต่ติดผมติดผมติดภาพชัดเจนฮะ
และเสียงมีเสียงไหม เสียงว่าไงพูดว่าไงบ้าง
ก็มี ของท่านพูดเยอะหน่อยฮะ
พูดว่า
นั่นบอกว่าก็ถ้าอุดมศักดิ์มันจะเป็นพระวุ้นจิ้นก็ช่างมัน
เออ
เงี้ยนะฮะ
เออ
แล้วก็ เอ่อมีเสียง ท่านของท่านเยอะสุดเลย ฮะก็คือถ้างี้ก็ ต่างคนต่างเอาไปละกัน แล้วผมเสียงผมก็ดังฮะ
ว่า
ผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวท่านท่านจรูญเอาไปให้เอาไปให้ เบิร์ดกับเอ็กเองนะครับท่านสุพจน์ให้กิ๊กเองนะฮะแล้วก็ ท่านเฉลิมพลก็ให้ให้
ให้เด็กก็
ให้เป้เองนะครับ ก็ อย่างนั้นนะครับ
ก็วันใช่ครับวันสุดท้ายวันนั้นเออทีนี้มันก็พูด
วันนั้นไม่มีท่านอุดมศักดิ์ครับผมดูแล้วไม่มีฮะไปดูมาแล้วแต่ผมผมไม่มี
อุดม
password เอาออกมา ผมไม่มี password เอาออกมา
มันอยู่ในคอมเหรอ
มันเป็นคอมโน้ตบุ๊กอะครับ
แล้ว แล้วมันเอาออกแล้วไปไปอยู่ในพรรคเพื่อไทยได้อย่างไรทีนี้มันก็ตรงที่มันบอกว่าอ่ามีว่าเออผมน่ะเอาไปให้ลูกท่านจรัญ ถ้าถ้าวันแบบนี้เนี่ยที่บอกว่าเอาไปให้เบิร์ดเองนะใช่ไหม
ใช่นะคือเรื่องของเรื่องปัญหามันตามมาก็คือว่า เขาไม่น่าทำแบบนี้คือทำแบบนี้คือมันเสียกันหมดทุกคนนะฮะตัวเขาเองไม่เสียไม่เป็นไรแต่คนอื่นเสียกันหมด
ไม่ไม่ใช่ตัวนั้นเขาเขาเขาอยู่ในนั้น
เขานั่งอยู่ด้วยครับแต่ว่ามุมที่เขานั่งเนี่ยเขานั่งตรงนี้ไงฮะแล้วปล่อยปล่อยลากเก้าอี้อย่างเงี้ยฮะหันหันหน้ามามาคุยแล้วถัดไปคือถ้าจะรู้นั่งตรงนี้เอ้ยถ้าจะรู้นั่งตรงนี้ถ้าเฉลิมพลอยู่นี่ท่านสุพจน์อยู่นี่
เอาผมบอกเออถ้าบอก ผมว่านั่นมันเป็นบะหมี่จิ้นเขาไม่เอาก็ช่าง
ใช่ฮะ
เออ
ใช่ฮะ แต่ไม่ไม่เหมาะในการทำกันแบบนี้
ไม่ใช่เขาทำเพื่ออะไร เพื่อเป็นการ
ถ้าใจปอยนะฮะถ้าใจปอยคิดเลยนะฮะปอยคิดแบบนี้ฮะ <coughs> ในเมื่อตกลงกันว่าประธานเนี่ยสามปีจะเลือกครั้งหนึ่ง มันก็ไม่แปลกในการที่คุณชัดอาจจะทำอะไรแปลกๆแบบนี้ขึ้นมาแต่การที่เขาทำแบบนี้ผมว่าเขาจะเสียมากกว่าได้
มันออกไปได้ยังไง และนอกจากว่าเทปนี้ครับ เกี่ยวข้องกับเทปนี้แล้วคนอื่นที่มาเอาเทปนี้ได้ไหมเพราะวันนั้นมันมีคนนอก
ผมเองดูยังช็อกเลยครับ
ว่า
<laughs> ว่า ทำไมอัดได้อย่างชัดเจนขนาดนี้
ตัดจากอะไรที่บอกว่ามันมีหนังสือเหรอตัดจากไอ้ไอ้นะกล้องกล้องที่ซ่อนในหนังสือเหรอ
กล้องหนังสือ ผมเชื่อว่าเป็นกล้องหนังสือฮะเพราะภาพชัดเหลือเกินท่านอย่าลืมข้อหนึ่งนะฮะว่าน้องคุณชัดเขาใคร คนนี้เป็นนักธุรกิจที่ ที่เป็นยังไงผมคงไม่ต้องพูดนะฮะมาถึงได้ฟ้องร้องกันเยอะแยะซะขนาดนี้
ถ้าถ้าปอนประเมินเนี่ยที่เขาทำเนี่ยเขาทำเพื่อจะ discredit พวกเราใช่ไหม
ผมไม่คิดแบบนั้นฮะ <coughs> ผมไม่คิดว่าเขาจะ discredit ฮะผมคิดว่าเขาน่าจะไว้ใช้ต่อรองอะไรบางอย่าง ต้องดูครับว่าคนที่เอาไปได้นั้นตกลงเป็นใคร
ปรากฏว่าเป็นเมียผู้พิพากษา
ผมรู้ละใคร
สุจิรา ของเอง
ถ้า ถ้าเขาเป็นผัวเป็นเมียกันนี่ฮะ
เออ
มันก็ไม่แปลก
แล้วเขาให้ทำไง เพราะว่าถ้าอยู่อย่างนี้ปุ๊บเขาต้องอัดอีกทีหนึ่ง
ผมคิดว่าเขาอาจที่จะมีอะไรกัน มากกว่าที่เราคิดครับท่าน แต่ตอนนี้เรายังไม่ทราบแต่ที่แน่ๆฮะถ้าสมมติภาพพวกนี้เผยแพร่ออกไปนะฮะพวกเราพังกันหมดทุกคนเลยครับท่าน เราจะอ้างว่าตัดต่อก็ดีอะไรก็ดีไม่ได้หรอกครับเพราะผมดูแล้วเนี่ยภาพมัน smooth ไม่มี
แล้วตัดต่อ
ภาพมันใสเป็นตั๊กแตนเลยฮะ
ฟังนี่
ต่อตัดต่อเราจะไปรับอย่างนั้นได้
มันมีเฉลิมพล นี่
ต้องตัดต่อ
นี่
ครับ
มันมีเฉลิมพลอยู่ด้วยแล้วเขาจะทำ
ท่านครับท่านรู้จักคุณชัดน้อยไป
เฉลิมพลเฉลิมพลอยู่ด้วย
อยู่ด้วยฮะ แล้วพูดด้วยนะฮะ
ว่าพูดว่าไง
อ่ะตามนั้นตกลงเอาตามนั้นท่านสุพจน์ก็พูดบอกโอเคถ้างั้นโอเคต่างคนต่างรับนะส่วนท่านจรูญก็บอกอ่ะถ้างั้นก็ อุดมศักดิ์เป็นเปาบุญจิ้นก็ไม่ต้องไปสนใจมัน เนี่ยฮะแต่ท่านอุดมศักดิ์ไม่ได้นั่งอยู่ผมไปดูชัดเจนแล้วครับ
อืม
อยู่ในโน้ตบุ๊กนะครับท่าน
ไม่รอบสองแต่นี่เป็นรอบสอง
ผมค้นดูหมดแล้วนะครับ รอบแรกผมหาไม่เจอแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีนะครับเพราะถ้าเกิดสมมุติเขาทำแบบนี้เราไม่ทราบว่าเขา
เพราะว่ามันมามันมาบอกผมบอกว่าผมเนี่ยเอา
ทำกี่ครั้ง
ไปให้ท่านจรัส นะลูกท่านจรัส
คือคือมัน background เนี่ยเป็นรูปห้องห้องประธานใช่ไหม
ห้องทำงานคุณชาตินั่นแหละครับ
อ่า
ผมก็นั่งอยู่ด้วย
ห้องเก่าตึกเก่าใช่ไหม
ตึกเก่าครับ ตึกเก่า
ทีนี้ถ้าสมมติยกตัวอย่าง แล้วโอเค มันออกไป เราจะแก้ไงถ้ามันออกมัน
ขอให้เป็นหน้าที่ปอยได้ไหมครับ
ทำยังไงเอาทำดิ
เดี๋ยวผม ผมมีวิธีดึงคืนมา
ดึงยังไง ตอน
เดี๋ยวผมต้องเปิดอกคุยกับคุณชัดนะดึงคืน
ไม่ใช่ตอนนี้มันอยู่ที่พรรคเพื่อไทย
ไม่ต้องห่วงนะท่านผมมีวิธีเอาคืน
โอ้
โปรแกรมของคุณชัดเขาเนี่ยมีอย่างหนึ่งฮะก๊อปปี้ไม่ได้
เออ
ทำก๊อปปี้ไม่ได้
เอาแล้วมันออกไปยังไง
มันก็ต้องออกไปทางเครื่องสิครับ
ฮัลโหล
ถ้าเกิดท่านบอกว่าวันนี้มีการเปิดคือมันต้องเอาเครื่องไป
ใช่
เพราะว่าผมใช้ password แล้วอะไรแล้วไม่ได้ คือคนที่ไม่มี password ไม่สามารถที่จะถ่ายเทข้อมูลได้เลย
ก็นี่ไงผมยังเรียกว่าถ่ายเทข้อมูลไง นอกเหนือจากชัดอัดไพบูลย์อ่านได้ไหม คำพูดนั้น
ไพบูลย์ไม่ได้นั่งอยู่ด้วยนะครับ
เราก็ไม่ได้
แต่ถ้าสมมติไพบูลย์อัดและไพบูลย์จะเอาและทำไมผมถึงไปสามารถเห็น ในที่ของคุณชัดได้ล่ะครับ ผมไม่เชื่อว่าไพบูลย์กับคุณชัดเขาดิวกันฮะ
หมายความว่าเครื่องนี้ต้องยกไป
มันเป็นโน้ตบุ๊กธรรมดาครับท่านเดินไปได้เลยแค่กด enter เปรี้ยงภาพมันก็ขึ้นมาแล้วฮะชัดเจนนะ
ถ้าสมมติเอาไปไปเพื่อไทยก็ต้องเอาตัวนี้ไป
ต้องออกไปด้วยครับ ต้องออกไปด้วย แต่ผมคิดว่า
ไม่สามารถเอาออกมาได้
ไม่มีวันครับผมพยายาม
นี่ไงเราอยากรู้ตัวนี้ไง
ผมพยายามทุกทุกความสามารถแล้วนะฮะ ไม่สามารถดึงข้อมูลออกได้เลยขนาดส่งเอาทำไดไปด้วยจะดึงออกมาก็ดึงไม่ได้ครับว่าง่ายๆมันอยู่ในเครื่อง
ทำลายข้อมูลนี้ก็ไม่ได้
ทำก็ทำลายเครื่องนี้ถ้าก็จบฮะ และผมเชื่อว่ามันเป็นการถ่ายท่านเนี่ยเดี๋ยวผมเรียนท่านเรื่องหนึ่ง <coughs> เวลามันถ่ายข้อมูลจากตัว recorder มาที่ตัวเครื่อง มันจะมีตัวเขียนไว้อยู่ว่าจำนวนถ่ายมาแล้วกี่ครั้ง ผมดูแล้วที่ผมเห็นมันเขียนหนึ่ง และ total หนึ่ง ทีนี้ไอ้เครื่องพวกเนี้ยพอมันถ่ายมาแล้วเนี่ยตัวต้นมันเนี่ย ไม่เหลือนะฮะ
นะ
ตัวต้นหมดนะครับ ท่านอย่าลืมนะฮะมันไม่ใช่กล้องที่แบบปกติที่เราใช้กันในห้องออกนั่งหรืออะไรนี่มันเป็นกล้องเนี่ยฮะอยู่ในหนังสือ Encyclopedia ท่าน อยู่ในหนังสือ Encyclopedia เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ่ายข้อมูลมาแล้วมาอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในนั้น แล้วถ่ายต่ออีกก็ไม่ได้
และทำลายข้อมูล
ถ้าเราเอาเครื่องนั้นมาได้จบครับ ผมจะเป็นคนเอากลับมาเองเดี๋ยวผมจะคุยเขาว่าผมขอคืน
เครื่อง
ถ้าท่านบอกว่าวันนี้มีคนจะเอาเครื่องนี้ไปใช้
ไม่ไม่รู้เขาบอกวันนี้จะเปิดเทปหมายความว่าไง
อันนี้ไม่ทราบครับแต่ผมเรียนท่านอย่างหนึ่งครับว่า ผมจะมีวิธีคุยกับคุณชัดขอขอเครื่องนี้มาที่ผม แล้วเดี๋ยว
รู้ไหมเขารู้ว่าว่าเรารู้เรารู้ไอ้ไอ้ไอ้คอนเทนต์ในนั้น เขาจะรู้ว่าว่าเรารู้
ผมว่าณวันนี้ก็คงยังไม่ทราบมั้งครับ
เพราะว่าถ้าเรารู้ปั๊บเนี่ยมันมันก็เขาใช้ว่ามัน ต่อไปเนี่ยไอ้ไอ้อะไรต่ออะไรเราเอาตามอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้ความเคลื่อนไหวเลย
คือตอนตอนนี้อย่าเพิ่งให้เขาทราบเลยฮะผมผมกะว่าผมจะไปเซอร์ไพรส์เขาที่บ้าน
เอออย่าอย่า อืม
แล้วก็ผมผมจะดึงกลับมาเองแต่ปอยคิดว่าถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ท่านจรูญพูดว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยจะไปเปิด
วันนี้เดี๋ยวรู้แต่วันนี้ว่าถ้ามันเอาคำพูดเหมือนกับพูดที่ปอยไล่ผมฟัง
ครับ ผมดูแล้วฮะผมผมดูมาเรียบร้อยเลย
เอา เอ่อชัดไม่มีเสียงพูด
ไม่มี
อืม
ไม่มี
เราว่าไงนะเราบอกว่าเอออุดมศักดิ์ไม่เอา
แต่ท่านเรียกว่าอุดมศักดิ์มันจะเป็นปะวุ้นจิ้นก็ช่างหัวมัน
เออผมว่าช่างหัวมันเออและเสร็จแล้วเราก็บอกว่าถ้างั้นตกลงเอาเอานี้ไปให้
ก็ ต่างคนต่างรับไป จากบอยแล้วไปให้กันเอง
เขาก็บอกเขาไม่เคยรับ
อ้าวผมก็ตอบว่าผมไม่เคยให้ฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยฮะท่านเคยรับจากผมเหรอฮะ
ไม่เคย
ผมก็ไม่เคยให้ฮะท่านสุพจน์เคยรับไหมฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยอันนั้นมันอาจจะเป็นการตกลงแต่มันยังไม่ได้ทำก็ได้
เพราะว่าตอนหลังนี่มันมันมันคือว่าจะได้แล้วก็มันจะได้ได้ไงเมื่อไพบูลย์เป็นคนคุม
ผมเรียนท่านตรงๆเรื่องนะฮะ ประเด็นโยนให้ไพบูลย์นี่ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าเพราะว่า
อืม อืม
ท่านอย่าลืมนะฮะ ท่านจรัญเองเนี่ยก็ฝากเข้ามาสามคนผ่านทางไพบูลย์
อืม
ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเด็กคนไหนบ้าง
ทีนี้เสร็จแล้วมันอย่างนี้
ครับ
ผมอยากว่าคือมันมีเทปที่ว่าของที่ว่าไพบูลย์เรามีเทปที่ไพบูลย์ให้เอกสารพรรคพลังประชาชนหรือเปล่า ที่ว่ามันแอบให้อะไรกันที่ถ่ายไว้
ให้สมัครใช่ไหม
อ๋อผมมีรูปฮะ
รูปมีใช่ไหม
รูปถ่ายมี
เออนี่เตรียมไว้
ครับ ไม่เคยทิ้งเลยครับอยู่ที่ผม
เออ เออ เก็บไว้ให้ดี
ครับ
นี่แหละ เออแล้วเราก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่รู้แหละมันตัดต่อเสียงได้อยู่แล้วต้องออกตัดต่อเสียง
คือคือท่านฮะเราให้เขารู้ความจริงไม่ได้เลยว่าพวกเราโกงข้อสอบกันเข้ามานะครับ
อืมใช่
เราต้องยืนกระต่ายขาเดียวแล้วก็พูดทุกอย่างว่าเป็นเทคนิคของ
ปฏิเสธ ของการตัดต่อ
การตัดต่อแค่นี้ครับจบ
ถูกต้อง เทคนิค
เมื่อคืนผมไม่ได้ค้างบ้านฮะทิ้ง
เพราะเพราะทำไมรู้ไหม
ทิ้งมือถือไว้อีกที่หนึ่งปรากฏเมื่อเช้าไปดูมีเบอร์ท่านจรูญผม
เออ แล้วที่เอาสองเบอร์ไงเบอร์พิษกับเบอร์ลับแล้วก็ไป
ครับ
ทีนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราต้องเตรียมเรื่องเอาของในที่ อภิสิทธิ์เขาสู้เรื่องว่ามันตัดต่อ
เอาเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เตรียมไว้เลย เตรียมไว้เลยเพราะว่าเมื่อวานนี้อภิสิทธิ์เขาไปพูดที่ศาลว่ามันตัดต่อแล้วมันก็ตัดต่อได้จริงๆทำได้
คือผมเรียนท่านข้อหนึ่งนะฮะ
แต่แต่ว่าเราเราพูดเพื่อต่อสู้ต่อไม่ต้องพิสูจน์เพราะทำไมรู้ไหมเออเพราะว่ามันถ้าสมมุติว่าคนกล่าวหาคนกล่าวหามันก็ต้องพูดว่าใครเป็นคนอัดเทปถูกปะ
ครับ ครับ ครับ
เรายังไม่เรายังไม่ถึงขั้นนั้นแต่เราเตรียมตัวนี้เพื่อจะได้ให้เราเนี่ยตั้งรับให้ได้นึกออกไหม อืมเราก็จะบอกว่าเออ ทุกวันนี่เราก็ไปกินกันคุยกันสนุกสนาน แล้วก็ปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่มีเป็นสิ่งที่เราไม่เคย ไม่เคยเราต้องออกไม่เคยนะท่าน
ครับ
ไม่เกิดขึ้น
ไม่เคยฮะไม่เคยฮะไม่เคยไม่เคยครับ
ไม่เคยเกิดขึ้นเรื่องอย่างนี้ไม่เคย
ไม่เคย
แล้วเอามาที่ว่าไหนที่ว่าคนที่เอาเอกสารไปให้มีไหมมีหลักฐานไหม
ก็ท่าน
ไม่มีเพราะว่าไม่ใช่ไพบูลย์เป็นคนคุม
อ่าฮะต้องโยนไปที่ไพบูลย์
และอย่างหนึ่งไพบูลย์เองกับพฤติกรรม
เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
นี่ไงมีเรามีหลักฐานมีภาพนี่ไงเราต้องเตรียมอย่างนี้
ครับ
อืม แต่มันตรงชิบ
ฮัลโหล
มันมันมันตรงอ่ะ
ฮะ
มันตรงอ่ะมันมันบอกว่า
ฮะฮะฮะเออเออ
บอกว่าผมเอาไปให้ลูกท่านจรัญ
เออ เออเออคุณตุ้มไปแล้วเหรอ
ผมว่าเขาได้ดูแล้ว
ฮะผมจองไว้แล้วนะแต่บอกมาแล้วกันบอกชื่อสุพจน์นะจะคิวที่สอง
ผมว่าเขาได้ดูแล้ว คือคน
มันเป็นไปได้ไหม
คิวที่สองไปนะฮะเดี๋ยวผมตามไป
ว่ามันดู ไอ้รักมันดูแล้วมันจำไปไปพูด หรือมันถ่ายอีกทีหนึ่งจากในในเครื่อง
ไม่มีทางครับ
ไม่ใช่ถ่ายจากในเครื่องได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ถ่ายคำพูดนี้นะ
คืออย่างนี้ฮะ
แล้วมันจะออกคำพูดไปมันออกคำพูดไปออกได้ยังไงคนเราไป
มันคงจำฮะ
ฮะ
คงจำมาพูด แต่ถ้าสมมุติว่าเขาจะถ่าย ข้อมูล